สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการที่นี่อบจค่ะ พบกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ ทุกวันศุกร์นะคะ กับดิฉันเหมียวสรยาค่ะ
ค่ะดิฉันพิกุลสาวรักษ์นะคะ ออกอากาศทางเพจ Facebook องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์และช่อง YouTube องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ค่ะรายการที่นี่อบจนะคะก็เป็นรายการที่เราจะมานำเสนอผลงานนะคะภารกิจต่างๆขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะที่ได้ดำเนินการในพื้นที่ของจังหวัดนครสวรรค์เพื่อบรรเทาแล้วก็ช่วยเหลือนะคะพี่น้องประชาชนค่ะ
ค่ะแล้วก็สัปดาห์นี้นะคะภารกิจขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์และก็ข่าวสารก็ยังมีอย่างเต็มที่กันเลยทีเดียวค่ะ มาดูนะคะ ภารกิจการติดตามพัฒนาบึงบรเพชรค่ะแล้วก็การตรวจเยี่ยมเพื่อให้ความช่วยเหลือนักเรียนนะคะแล้วรวมไปถึงการคุมเข้มตามมาตรการป้องกันตรวจ ATK ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ด้วยค่ะ
ค่ะเรียกได้ว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยก็มีหลากหลายข่าวหลากหลายภารกิจนะคะที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ได้ดำเนินการค่ะซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็จะนำมาบอกกล่าวนะคะมาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะอบจ.นครสวรรค์ได้ทำอะไรกันบ้างมีภารกิจอะไรที่ลงไปให้การช่วยเหลือแล้วก็บรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนกันบ้างค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ไปเริ่มต้นดูกันที่การติดตามพัฒนาบึงบรเพชรนะคะซึ่งท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์พร้อมกับคณะผู้บริหารค่ะก็ได้ร่วมให้การต้อนรับนะคะราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะในโอกาสที่เดินทางมาติดตามการพัฒนาพื้นที่บึงบรเพชรในจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพันตำรวจเอกธรรมนิธิวณิชถนอมรองเลขาธิการพระราชวังฝ่ายที่ประทับพลตรีปรินทร์รื่นภาควุฒิประจำกรมราชเลขานุการในพระองค์นายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยนายมงคลชัยสมอุดรรองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีได้ลงพื้นที่มาทำการตรวจติดตามการพัฒนาบึงบรเพชรนะคะณห้องประชุมเสือพ่นน้ำบึงบรเพชรตำบลแควใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ค่ะโดยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์นะคะนายชยันสิริมาศพร้อมกับนางสาวชุติพรเสชังรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์พลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ตัวแทนอปท.ที่เกี่ยวข้องทั้ง7แห่งนะคะแล้วก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมให้การต้อนรับค่ะโดยจากภายหลังได้มีการรับฟังการตรวจติดตามการพัฒนาพื้นที่บึงบรเพชรแล้วนะคะทางคณะก็เดินทางไปยังท่าเรือองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะไป โดยสารเรือนี่นะคะไปยังสะดือบึงบรเพชรค่ะ
สำหรับบึงบรเพชรค่ะมีพื้นที่ประมาณ 132,639 ไร่ 34 ตารางวาค่ะโดยครอบคลุมพื้นที่บางส่วนของ 3 อำเภอในจังหวัดนครสวรรค์นะคะได้แก่อำเภอท่าตะโกอำเภอชุมแสงและอำเภอเมืองนครสวรรค์ค่ะโดยที่ผ่านมานะคะการใช้ประโยชน์จากบึงบรเพชรเป็นไปอย่างไม่มีระบบค่ะและไม่คำนึงถึงการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรวมถึงระบบนิเวศส่งผลกระทบให้บึงบรเพชรเกิดความเสื่อมโทรมอย่างต่อเนื่องนะคะจนเป็นเหตุให้เกิดการเสื่อมสลายและการสูญพันธุ์ของพืชและสัตว์โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะปลาเสือตอและนกเจ้าฟ้าสิรินธรค่ะซึ่งเป็นสัตว์ที่พบได้ที่เดียวในประเทศไทยด้วยค่ะ
ค่ะอย่างที่บอกว่าพื้นที่ของบึงบรเพชรเนี่ยนะคะกว้างมากกว่าแสนกว่าไร่นะคะที่ผ่านมาบึงบรเพชรก็เลยยังไม่มีการบริหารจัดการที่ชัดเจนทั้งระบบค่ะประกอบกับมีพื้นที่นะคะที่อยู่ในความรับผิดชอบของหลายหน่วยงานด้วยมีการทับซ้อมกันในเรื่องของกฎหมายที่แต่ละหน่วยงานบังคับใช้อยู่นะคะก็เลยทำให้เกิดความสับสนในเชิงของการบริหารแล้วก็ขั้นตอนในการปฏิบัติในเรื่องที่เกี่ยวข้องค่ะซึ่งก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่ตอกย้ำนะคะที่ทำให้การจัดการบึงบรเพชรนั้นยังไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรค่ะก็ควรที่จะมีการกำกับแล้วก็เร่งรัดนะคะให้เป็นไปตามแผนทั้งในระดับจังหวัดแล้วก็ระดับประเทศด้วยโดยการเร่งฟื้นฟูบึงบรเพชรให้เป็นไปอย่างเหมาะสมไม่เกิดการทับซ้อนนะคะรวมไปถึงระบบนิเวศก็จะไม่ถูกทำร้ายเสื่อมโทรมแล้วก็ส่งเสริมผลผลิตการเพิ่มมูลค่าสัตว์น้ำในบึงบรเพชรให้มีประสิทธิภาพสูงสุดแล้วก็เกิดประโยชน์กับประชาชนในพื้นที่อย่างยั่งยืนด้วยค่ะ
ค่ะโดยภายหลังจากการรับฟังบรรยายสรุปแล้วนะคะท่านพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ก็ได้รายงานถึงการดำเนินงานตามภารกิจที่ได้รับมอบหมายนะคะนั่นก็คือการดำเนินการซ่อมแพลงเรือค่ะซึ่งได้มีการออกแบบกำหนดงบประมาณระยะเวลาดำเนินการให้เรียบร้อยแล้วซึ่งคาดว่าจะใช้เวลาทั้งสิ้นประมาณ5 เดือนจึงจะแล้วเสร็จค่ะ
ค่ะและต่อจากนั้นค่ะพลอากาศเอกสถิตพงษ์สุวิมลราชเลขานุการพร้อมคณะนะคะก็ได้ร่วมกันลงเรือไปชมสภาพทั่วไปของบึงบรเพชรโดยมีท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้บรรยายถึงสภาพทั่วไปนะคะบรรยายถึงสภาพปัญหาที่ควรจะได้รับการดูแลแก้ไขค่ะพร้อมทั้งเดินทางไปชมสะดือบึงบรเพชรด้วยนะคะซึ่งจุดนี้เนี่ยใช้เป็นสถานที่จุดตักน้ำเพื่อนำไปใช้ในพระราชพิธีที่สำคัญด้วยค่ะ
มาดูภารกิจการถ่ายโอนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลให้กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ของเรานะคะล่าสุดค่ะก็ได้มีการจัดเสวนานโยบายสาธารณะนะคะการพัฒนาระบบสุขภาพเชิงพื้นที่แบบมีส่วนร่วมกรณีการถ่ายโอนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลให้กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งก็มีเขตพื้นที่ประกอบด้วยนะคะจังหวัดนครสวรรค์ชัยนาทอุทัยธานีกำแพงเพชรและพิจิตรค่ะร่วมเสวนาในครั้งนี้ด้วยค่ะ ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะคะร่วมกับคณะกรรมการเขตสุขภาพเพื่อประชาชนเขต 3 กขป. 3 ค่ะและอีกหลายหน่วยงานค่ะไม่ว่าจะเป็นสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 3 นครสวรรค์กรมควบคุมโรคศูนย์อนามัยที่ 3 นครสวรรค์กรมอนามัยและสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขต 3 นครสวรรค์ค่ะในการจัดเสวนานโยบายสาธารณะการพัฒนาระบบสุขภาพเชิงพื้นที่แบบมีส่วนร่วมกรณีการถ่ายโอนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลค่ะให้กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเขตพื้นที่ 3 ซึ่งประกอบไปด้วยนะคะจังหวัดนครสวรรค์จังหวัดชัยนาทจังหวัดอุทัยธานีจังหวัดกำแพงเพชรและจังหวัดพิจิตรค่ะ
ค่ะโดยที่ท่านพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะคะซึ่งท่านในฐานะของประธานกขป.พื้นที่เขต 3 หรือคณะกรรมการเขตสุขภาพเพื่อประชาชนเขต 3 ค่ะก็ได้เข้าร่วมการประชุมที่ห้องประชุมเสือพ่นน้ำนะคะแหล่งท่องเที่ยวบึงบรเพชรโดยเป็นการประชุมผ่านทางระบบ Zoom Meeting ค่ะแล้วก็ผ่านทางระบบออนไลน์นะคะทางเพจ Facebook สช.สำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติค่ะเพื่อที่จะเป็นการลดความแออัดนะคะตามมาตรการป้องกันโรคไวรัสโคโรนา 2019 ซึ่งกิจกรรมในงานนะคะก็ได้มีการจัดบรรยายพิเศษค่ะเรื่องของโอกาสและทิศทางในการพัฒนาระบบสุขภาพเชิงพื้นที่แบบมีส่วนร่วมนะคะโดยนายแพทย์ประทีปธนกิจเจริญเลขาธิการคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติค่ะมีการเสวนาเรื่องของการพัฒนาระบบสุขภาพเชิงพื้นที่แบบมีส่วนร่วมกรณีถ่ายโอนรพสต.มีการร่วมเสวนาร่วมกันนะคะจากผู้ทรงคุณวุฒิหลายท่านเลยทีเดียวค่ะแล้วก็รวมไปถึงยังมีการประชุมเชิงปฏิบัติการนะคะในหัวข้อแนวทางการพัฒนาระบบสุขภาพเชิงพื้นที่แบบมีส่วนร่วมระดับเขตจังหวัดและอำเภอตำบลค่ะในเขตพื้นที่แล้วก็การบูรณาการการทำงานของหน่วยงานสนับสนุนค่ะ
ค่ะซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็เพื่อทำความเข้าใจนะคะและแลกเปลี่ยนหลักคิดนโยบายการปฏิรูประบบสุขภาพด้วยการพัฒนาระบบด้านสุขภาพระดับพื้นที่แบบมีส่วนร่วมค่ะกรณีการถ่ายโอนภารกิจโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลไปสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดและเพื่อร่วมกันกำหนดทิศทางนะคะและแนวทางการร่วมมือพัฒนาระบบสุขภาพของพื้นที่ระหว่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในพื้นที่และภาคีส่วนกลางด้วยค่ะ
ค่ะและท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ก็ได้ลงพื้นที่นะคะไปเยี่ยมบ้านไปเยี่ยมครอบครัวของนักเรียนโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยจิรประวัตินครสวรรค์ค่ะซึ่งก็เป็นโรงเรียนในสังกัดของอบจ.นครสวรรค์นะคะไปติดตามในเรื่องการศึกษาเล่าเรียนของเด็กนักเรียนค่ะแล้วก็รวมไปถึงสภาพความเป็นอยู่ของครอบครัวด้วยซึ่งถือได้ว่าครอบครัวนี้ฐานะ
ค่ะ ค่อนข้างลำบาก
ความเป็นอยู่ค่อนข้างลำบากนะคะอาศัยในพื้นที่บ้านของผู้ที่เป็นลุงแล้วก็เรื่องของห้องน้ำห้องส้วมก็ลำบากเช่นเดียวกันนะคะท่านนายกก็เลยลงพื้นที่ไปดูด้วยตนเองค่ะแล้วก็สั่งการทันทีเลยนะคะให้การช่วยเหลือในเรื่องของการปรับปรุงนะคะในส่วนของที่อยู่อาศัยค่ะแล้วก็รวมไปถึงห้องน้ำแล้วก็ห้องส้วมด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
โดยพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นะคะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะพร้อมกับนายมานพมุมผสมรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะคะเจ้าหน้าที่จากกองสวัสดิการและก็คณะครูจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยจิรประวัตินครสวรรค์ค่ะก็ได้ลงพื้นที่นะคะไปเยี่ยมครอบครัวของเด็กหญิงปริยพรทัพชุมพลค่ะอายุ 14 ปีและนางสาวปราวณีทัพชุมพลอายุ 18 ปีนะคะสองพี่น้องนักเรียนโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยจิรประวัตินครสวรรค์ค่ะซึ่งเป็นโรงเรียนในสังกัดขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะคะที่บ้านเลขที่ 93 หมู่ 3 ตำบลนครสวรรค์ออกอำเภอเมืองนครสวรรค์ซึ่งครอบครัวนั้นมีฐานะยากจนค่ะน้องสองคนอยู่กับแม่ก็คือนางวันเพ็ญทัพชุมพลนะคะคุณแม่ของน้องมีอาชีพเป็นแม่บ้านอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอเมืองนครสวรรค์นี่เองค่ะมาอาศัยอยู่ในพื้นที่บ้านของนายสมเร่งมาซึ่งเป็นลุงนะคะและห้องที่3คนแม่ลูกนี้ใช้อาศัยหลับนอนก็เป็นห้องที่มีลักษณะที่มีการต่อเติมออกมาจากตัวบ้านของคุณลุงนะคะแล้วก็มีความยากลำบากในเรื่องของห้องน้ำห้องส้วมซึ่งก็ต่อเติมเป็นเพลิงนะคะออกมาจากตัวบ้านอีกทีค่ะสภาพของห้องน้ำนี้ก็มุงด้วยสังกะสีแล้วก็ไม่มีประตูด้วยโดยที่จากการลงพื้นที่ค่ะท่านนายกอบจนะคะก็ได้นำเครื่องอุปโภคบริโภคแล้วก็เงินช่วยเหลืออีกจำนวนหนึ่งนะคะไปมอบให้กับครอบครัวของนักเรียนพร้อมสำรวจสภาพบ้านและก็ห้องน้ำค่ะโดยสั่งการให้เร่งปรับปรุงนะคะในส่วนของที่อยู่อาศัยและก็ห้องน้ำห้องส้วมให้ถูกสุขลักษณะค่ะแล้วก็ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นพร้อมกับขอให้คณะครูเนี่ยนะคะช่วยติดตามในด้านของการศึกษาให้กับเด็กทั้งสองคนด้วยแล้วก็หาแนวทางในการช่วยเหลือต่อไปค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะมาดูท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะคะเข้าร่วมประชุมในฐานะคณะกรรมการคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ค่ะ โดยที่ห้องประชุมศูนย์สั่งการและควบคุมการปฏิบัติองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะคะท่านพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการประจำคณะครั้งที่ 4 ค่ะร่วมกับรองศาสตราจารย์ดร.สุชาติแสงทองคณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์นะคะพร้อมด้วยคณะอาจารย์และผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งเป็นการประชุมในรูปแบบออนไลน์ค่ะซึ่งตอนนี้นะคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ร่วมกับคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์จัดทำโครงการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตและยกระดับรายได้ให้กับคนในชุมชนฐานรากเพื่อสร้างองค์ความรู้และเพื่อแสวงหาแนวทางแก้ไขปัญหาความยากจนโดยยึดหลักแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
ค่ะโดยท่านนายกอบจ.นครสวรรค์นะคะท่านก็บอกว่าอบจ.ในฐานะของผู้ปฏิบัติแล้วก็ใกล้ชิดกับประชาชนค่ะแล้วก็ได้ร่วมกับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ด้วยนะคะในการจัดทำโครงการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตสำหรับชุมชนค่ะซึ่งก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีและโดยต่อไปนะคะอบจ.ก็เตรียมที่จะเตรียมการเพื่ออนาคตค่ะในการวางแผนนะคะไว้ว่าจะทำอย่างไรเพื่อที่จะผลักดันให้การศึกษา มีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงให้ทันโลกมากขึ้น ซึ่งควรจะพัฒนาหลักสูตรที่สามารถใช้ได้ในชุมชนนะคะเพื่อที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มสำหรับชุมชน สามารถแก้ไขปัญหาในปัจจุบันที่เกิดขึ้น เพื่อวางรากฐานในอนาคต แล้วก็ขับเคลื่อนแนวคิดสำหรับการทำงานร่วมกันต่อไปด้วยค่ะ และไปดูในเรื่องของการสนับสนุนส่งเสริมการใช้แล้วก็สวมใส่ผ้าไทยค่ะตอนนี้นะคะมีการส่งเสริมให้หน่วยงานราชการ แล้วก็รวมไปถึงประชาชนค่ะมีการใช้แล้วก็สวมใส่ผ้าไทยตามความเหมาะสมด้วย ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์เองค่ะตอนนี้ก็กำลังดำเนินการในการ ต่อยอดพัฒนานะคะเรื่องของกลุ่มทอผ้าค่ะให้มีความทันสมัยเนี่ยมากขึ้นด้วยนะคะแล้วก็มีการจัดจำหน่ายทางออนไลน์ สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับกลุ่มทอผ้าค่ะ
ค่ะ
โดยท่านพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นะคะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ครั้งนี้ก็ลงพื้นที่ค่ะไปเยี่ยมชมกลุ่มทอผ้านะคะในพื้นที่ของอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ค่ะพร้อมกับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนางสาวชุติพรเสชังแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการค่ะไปเยี่ยมกลุ่ม ทอผ้านะคะจุดที่1ค่ะไปกันที่กลุ่มทอผ้าไทยบ้านหนองสแกอยู่ในพื้นที่ของหมู่4ตำบลเขาชายธงอำเภอตากฟ้าโดยมีนายปิยพรสานวลนะคะเป็นประธานกลุ่มก็ได้บรรยายสรุปสภาพ ปัญหาค่ะปัจจุบันพร้อมกับความต้องการสำหรับสมาชิกกลุ่มทอผ้าไทยบ้านหนองสแกซึ่งตอนนี้เนี่ยสมาชิกของที่นี่เขามีอยู่ประมาณ20คนค่ะก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปี 2535 แล้วนะคะยาวนานเลยทีเดียวจุดเริ่มต้นของที่นี่ค่ะเกิดจากคนในชุมชนที่ไปเรียนทอผ้าจากอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีแล้วก็ปัจจุบันนี้นะคะรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่2แล้วค่ะที่มีการทอผ้าแล้วก็สามารถทอผ้าได้หลากหลายลายเลยนะคะเป็นการผลิตผ้าแบบครบวงจรซึ่งสมาชิกในกลุ่มตอนนี้มีอาชีพหลักค่ะก็คือการทอผ้าแล้วก็การเกษตรควบคู่กันไปด้วยแล้วก็จะเป็นการทอผ้าในลักษณะแบบว่าทอตามออเดอร์ที่ได้รับมาซึ่งสมาชิกค่ะเขาบอกว่าอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมเพื่อให้เกิดลวดลายผ้าใหม่ๆซึ่งปัญหาในปัจจุบันนะคะก็คือเรื่องของการกำหนดราคาของผ้าทอซึ่งบอกว่าตอนนี้เนี่ยราคายังถูกค่ะทำให้กลุ่มมีรายได้น้อยแล้วก็ไม่เป็นแรงจูงใจที่จะให้คนรุ่นใหม่นะคะได้เข้ามาศึกษาเพื่อสืบทอดการทอผ้าค่ะ
ส่วนจุดที่ 2 ค่ะ กลุ่มทอผ้าบ้านทานสำริดหมู่ 3 ตำบลเขาชายธง อำเภอตากฟ้าค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะมีสมาชิกเหลือเพียง1ราย คือนางเนตรภาหยิกกิ้มค่ะ มีผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นชื่อ ได้แก่ผ้ายกหลอกดอกลายสลาและผ้าลายดอกปีบค่ะ และจากที่กลุ่มนะคะมีสมาชิกเพียงคนเดียว จึงทำให้คุณเนตรภากังวลว่างานทอผ้าจะไม่มีการสืบทอดค่ะ และยินดีนะคะหากว่ามีผู้ที่สนใจมาเรียนรู้ค่ะซึ่งได้กล่าวไว้ว่านะคะสำหรับการลงพื้นที่การดูกลุ่มครั้งนี้ค่ะเพื่อศึกษาถึงสภาพปัญหาชุมชนและเพื่อต่อยอดพัฒนาการทอผ้าให้เข้าสู่ระบบกระบวนการที่ทันสมัยมีการสร้างแบรนด์มีการจัดจำหน่ายทางออนไลน์และก็มีการสร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อช่วยให้มีรายได้ที่ดีขึ้นน่าสนใจมากขึ้นต่อไปด้วยค่ะ ค่ะต่อไปนะคะมาดูสถานการณ์โควิดปัจจุบันค่ะพี่เมียวเรียกได้ว่ายังรุนแรงอยู่นะคะ
ใช่ค่ะยอดตัวเลขของผู้ติดเชื้อเนี่ยก็ยังเพิ่มสูงขึ้น
ค่ะในจังหวัดนครสวรรค์ของเราเหมือนกันนะคะก็มียอดสูงขึ้นด้วยโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ของเราท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ก็ได้เล็งเห็นและก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ด้วยค่ะ โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะคะได้ดำเนินการตามแนวปฏิบัติของส่วนราชการและหน่วยงานของรัฐค่ะโดยจัดตรวจหาเชื้อโควิด -19 ด้วยชุดตรวจ ATK ให้แก่คณะผู้บริหารเจ้าหน้าที่และบุคลากรในสังกัดโดยได้รับสนับสนุนอนุเคราะห์จากเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองแก่งอำเภอเมืองนครสวรรค์ค่ะทำการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ให้กับคณะผู้บริหารข้าราชการและบุคลากรในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งได้รับการสนับสนุนชุดตรวจ ATK จากบริษัท TNS สหคลินิกค่ะและมีผู้เข้ารับการตรวจครั้งนี้จำนวน 441 คนโดยมีนางสาวชุติพรเสชังรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์และท่านพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์พร้อมกับคณะผู้บริหารเข้ารับการตรวจครั้งนี้ด้วยค่ะ
ค่ะก็เป็นนโยบายนะคะของท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ที่ท่านได้เน้นย้ำนะคะเรื่องของมาตรการการเฝ้าระวังให้กับบุคลากรในสังกัดค่ะหากว่าพบการติดเชื้อเนี่ยนะคะก็จะได้เข้าสู่กระบวนการรักษาและก็กักตัวกลุ่มเสี่ยงเพื่อไม่ให้เกิดการแพร่กระจายของโรคต่อไปค่ะเพราะว่าภารกิจขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์จะต้องทำงานพบปะแล้วก็ให้บริการกับพี่น้องประชาชนนะคะจึงต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของทุกคนเป็นหลักค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะเรามาดูภารกิจของฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะที่ได้มีการล้างบ่อน้ำบาดาลกันค่ะค่ะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ของเรานะคะก็ได้เข้าดำเนินการเป่าล้างบ่อน้ำบาดาลในพื้นที่หมู่ที่ 10 บ้านเขาเด็กเลี้ยงวัวค่ะตำบลนิคมเขาบ่อแก้วอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์รวมจำนวน2บ่อค่ะ พื้นที่หมู่ที่ 14 บ้านน้ำพุ ตำบลนิคมเขาบ่อแก้ว อำเภอพยุหคีรี จำนวน 1 บ่อ และพื้นที่หมู่ที่ 1 บ้านดอนงาม ตำบลหนองกระโดน อำเภอเมืองนครสวรรค์ รวมจำนวน 3 บ่อ และพื้นที่หมู่ที่ 3 ค่ะ บ้านเขามโน ตำบลหนองกระโดน อำเภอเมืองนครสวรรค์ รวมจำนวน 2 บ่อด้วยกันค่ะ
ส่วนด้านภารกิจของการสนับสนุนติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่ประสบปัญหาภัยแล้งนะคะก็ได้มีการสนับสนุนเครื่องสูบน้ำ1เครื่องเพื่อดำเนินการสูบน้ำเข้าสระประปาหมู่บ้านค่ะในพื้นที่ของหมู่ 8 บ้านเนินสำราญตำบลวังมหากรอำเภอท่าตะโกนะคะตั้งแต่วันที่ 25 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 4 มีนาคมค่ะก็ทำให้มีประชาชนได้รับประโยชน์ 590 คน 209 ครัวเรือนด้วยกัน และเมื่อได้รับแจ้งจากประชาชนนะคะว่ากำลังเดือดร้อนขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคเนื่องจากว่าระบบน้ำประปาหมู่บ้านชำรุดฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ก็เร่งดำเนินการทันทีค่ะในการนำรถบรรทุกน้ำนะคะเพื่อการอุปโภคบริโภคออกไปแจกจ่ายน้ำให้กับพี่น้องประชาชนพื้นที่ของหมู่ 4 บ้านท่าแร่ตำบลอ่างทองอำเภอบรรพตพิสัยจำนวน 24,000 ลิตรด้วยกันค่ะก็ทำให้ประชาชนจำนวน 280 คน 94 ครัวเรือนได้มีน้ำกินน้ำใช้ค่ะ
ไม่เพียงแค่ให้การช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนนะคะด้านน้ำอุปโภคบริโภคเท่านั้นค่ะเรื่องถนนหนทางนะคะเจ้าหน้าที่ฝ่ายสำรวจและออกแบบของกองช่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ก็ได้ลงพื้นที่ดำเนินการเช่นเดียวกันค่ะโดยในพื้นที่อำเภอไผ่สาลีก็ได้ไปตรวจสอบค่าระดับงานรองพื้นทางโครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กพื้นที่หมู่ที่ 4 ตำบลไผ่สาลีเชื่อมต่อเขตเทศบาลตำบลไผ่สาลีอำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์ค่ะรวมไปถึงนะคะลงพื้นที่ทดสอบความหนาแน่นของชั้นหินคลุกค่ะในโครงการก่อสร้างถนนหินคลุกบนถนนเส้นหมู่ 16 ตำบลสำโรงชัยเชื่อมต่อตำบลไผ่สาลีอำเภอไผ่สาลีและถนนเส้นหมู่ 4 ตำบลไผ่สาลีเชื่อมต่อเทศบาลไผ่สาลีอำเภอไผ่สาลีด้วยค่ะ
ค่ะและนี่ก็คือภารกิจนะคะของกองช่างและฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ที่ได้ลงพื้นที่นะคะไปดำเนินการในด้านต่างๆนะคะทั้งการเป่าล้างบ่อบาดาลค่ะการสนับสนุนติดตั้งเครื่องสูบน้ำนะคะรวมไปถึงไม่ว่าจะเป็นการซ่อมสร้างถนน
ค่ะ
นะคะเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ค่ะ
และไปดูข่าวประชาสัมพันธ์นะคะจากทางฝ่ายกองคลังค่ะองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะคะเชิญชวนประชาชนค่ะในการชำระภาษีนะคะร่วมมือร่วมใจชำระภาษีค่าธรรมเนียมท้องถิ่นให้ตรงเวลาค่ะซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะคะมีอำนาจหน้าที่ในการจะเก็บรายได้จากภาษีค่าธรรมเนียมและรายได้อื่นๆค่ะเพื่อนำไปพัฒนาท้องถิ่นและการบริการสาธารณะแก่ประชาชนให้ครอบคลุมพื้นที่ทั่วทั้งจังหวัดนครสวรรค์ค่ะท้องถิ่นดีภาษีช่วยท้องถิ่นสวยภาษีสร้างภาษีน้ำมันนะคะสามารถยื่นแบบรายการและชำระภาษีได้ภายในวันที่ 20 ของทุกเดือนค่ะภาษียาสูบนะคะยื่นแบบรายการและชำระภาษีได้ภายในวันที่ 20 ของทุกเดือนเช่นเดียวกันภาษีโรงแรมค่ะสามารถยื่นแบบรายการและชำระภาษีได้ภายในวันที่ 10 ของทุกเดือนนะคะคุณผู้ชมสามารถยื่นแบบรายการและชำระภาษีได้ที่ฝ่ายเร่งรัดและจัดเก็บรายได้กองคลังองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะหรือติดต่อที่หมายเลขโทรศัพท์นะคะ056-803-569 ต่อ 402 ถึง 404 ค่ะ
ค่ะและสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวยังแหล่งท่องเที่ยวบึงบอระเพ็ดของเรานะคะเราก็ยังมีมาตรการป้องกันนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตรวจคัดกรองอย่างเคร่งครัดด้วยค่ะเริ่มตั้งแต่บริเวณทางเข้านะคะนักท่องเที่ยวจะต้องผ่านจุดคัดกรองนะคะโดยการตรวจอุณหภูมิทุกคนค่ะแสดงประวัติการฉีดวัคซีนซึ่งจะต้องได้รับการฉีดวัคซีนอย่างน้อย2เข็มนะคะโดยแสดงผ่านแอปพลิเคชันหมอพร้อมหรือนำเอกสารการฉีดวัคซีนนะคะมาแสดงต่อเจ้าหน้าที่ค่ะจากนั้นนะคะมีการสแกน QR code ค่ะเพื่อเข้าไปด้านใน และแต่ละกิจกรรมนะคะทั้งอควาเรียมค่ะ และในส่วนของการแสดงจระเข้หวาดเสียว ก็จะมีการจำกัดคิวการแสดงเข้าชมค่ะ ครั้งละ 20 ท่านต่อ 1 รอบ เว้นระยะห่างในการเดินชมนะคะ และนั่งชมการแสดงด้วยค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ แหล่งท่องเที่ยวบึงบรเพชรของเราค่ะ เปิดให้บริการนักท่องเที่ยวเข้าชมฟรีจนถึงวันที่ 30 เมษายนนี้ด้วยค่ะ ค่ะกับสถานการณ์โควิด -19 ปัจจุบันนะคะ เรายังคงต้องปฏิบัติตนตามมาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัด การ์ดอย่าตกค่ะ และอย่าลืมนะคะ ใส่แมสกันหมั่นล้างมือตรวจให้ไวใช้ไทยชนะค่ะ
ค่ะและกลับมาพบกับเรา2คนนะคะกับรายการที่นี่อบจ.ได้ใหม่เป็นประจำทุกสัปดาห์ค่ะและอย่าลืมนะคะติดตามรายการที่นี่อบจ.ได้ทางแฟนเพจ Facebook องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะและอีกหนึ่งช่องทางในการติดตามรับชมเรานะคะก็คือทางช่อง YouTube องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์มาติดตามภารกิจด้านต่างๆขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์กันค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะเราทั้งสองคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ